ตากุ้งยิง ไม่ได้แอบดูใครทำไมจึงเป็น สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีระเทพ นันตยาคม ช่วงนี้ฝนตกแทบทุกวันฝุ่นควันก็มาก มีคนไข้เจ็บตาตาบวมมาตรวจกันเยอะแยะเลยครับ บางท่านมีก้อนหนองที่เปลือกตาต้องเจาะเอาหนองออกเลยทีเดียว โรคกลุ่มนี้ภาษาชาวบ้านเรียกกันว่าตากุ้งยิง หรือทางการแพทย์เราเรียกว่าโรคเปลือกตาอักเสบติดเชื้อมีหนองนั่นเองครับ ตากุ้งยิงคืออะไร ตากุ้งยิงเป็นคำที่มีมาแต่โบราณ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆทราบว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ทางการแพทย์ตากุ้งยิงก็คือการอักเสบและติดเชื้อที่ต่อมเปลือกตาทำให้เห็นเป็นก้อนนูนๆแดงๆที่ขอบเปลือกตา อาจจะเป็นที่เปลือกตาบน เปลือกตาล่าง ด้านในหรือด้านนอกของเปลือกตาก็ได้นะครับ ถ้ากดบริเวณก้อนอาจจะรู้สึกเจ็บหรือปวดได้ อาจมีตาแดงหรือน้ำตาไหลร่วมด้วย ถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่รักษา เชื้อโรคอาจรวมตัวกันเป็นก้อนหนอง และอาจเป่งจนแตกทำให้ตาอักเสบมากยิ่งขึ้นได้ครับ ตากุ้งยิงมีสาเหตุจากอะไร สมัยก่อนคนชอบล้อกันว่าไปแอบดูคนอื่นอาบน้ำแต่จริงๆแล้วคงเป็นคำพูดที่ล้อกันเล่นนะครับ เพราะสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็คือ การมีสิ่งสกปรกเข้าตา เช่น ฝุ่น ฝน หรือมือที่ไม่สะอาดขยี้ตา โดยเฉพาะท่านที่มีโรคเปลือกตาอักเสบเป็นทุนเดิม ระบบป้องกันการติดเชื้อไม่ดีนัก ก็จะทำให้เชื้อโรคที่อยู่ในสิ่งสกปรกเหล่านี้ ก่อโรคตากุ้งยิงขึ้นได้ครับ การรักษาโรคตากุ้งยิง ถ้าอักเสบเพียงเล็กน้อย การใช้น้ำอุ่นประคบ ร่วมกับการหยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราก็พอจะกำจัดเชื้อโรคได้ครับ แต่ถ้าเริ่มกดเจ็บหรือมีก้อนหนองก็ควรมาพบจักษุแพทย์นะครับ เพราะอาจจำเป็นต้องใช้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งมีทั้งในรูปแบบยาหยอดตาและยารับประทานนะครับ แต่ถ้าใช้ยาแล้วยังมีก้อนหนองเป่งอยู่ อาจจะจำเป็นต้องเจาะเอาหนองออกนะครับ เพราะถ้าปล่อยให้หนองแตกเอง เปลือกตาบริเวณนั้นอาจจะเปื่อย และเป็นตำแหน่งที่ทำให้เกิดการติดเชื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกได้นะครับ บางครั้งแม้รักษาหายแล้ว อาจจะคลำได้เป็นไตเล็กๆ ที่ใต้เปลือกตา ซึ่งไม่ได้เป็นอันตรายอะไรครับ แต่ถ้าก้อนไตนี้ทำให้เกิดการระคายเคืองตา ท่านอาจมาพบจักษุแพทย์เพื่อเอาออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ การป้องกันตากุ้งยิงที่ดีก็คือ การรักษาสุขภาพตาไม่ปล่อยให้เปลือกตาอักเสบ ใส่แว่นกันลมกันฝุ่นเวลาออกข้างนอก ถ้ามีสิ่งสกปรกเข้าตา ควรใช้น้ำเกลือหรือน้ำดื่มที่สะอาดล้างตาทันทีนะครับ เพียงเท่านี้เราก็มีดวงตาที่สดใส ไม่โดนคนอื่นแซวว่าไปแอบดูใครมาแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ